ติ๋ม ทีวีพูลเข้าเยี่ยม แม่พิงกี้ อยู่เรือนจำ6 เดือน ซูมผอมร้องไห้หนักเผยถึงลูกสาว จากที่เขาเป็นคนรักสวยรักงามมาก เผยสภาพแม่อ้อยใช้ชีวิตในเรือนจำ ติ๋ม ทีวีพูลเข้าเยี่ยม แม่พิงกี้ อยู่เรือนจำ6 เดือน ซูมผอมร้องไห้หนัก เผยถึงลูกสาว ก่อนหน้านี้ พิงกี้ สาวิกา ชัยเดช ได้รับการปล่อยตัวออกมา โดยประกันตัวออกมาด้วยจำนวนเงิน 5 ล้านบาทในคดีแชร์ Forex-3D พร้อมปฏิบัติตามเงื่อนไขกฎหมายขณะออกมาอยู่นอกเรือนจำ และต้องใส่กำไล EM ส่วน คุณแม่อ้อย สริญญา คุณแม่ของพิงกี้ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวนั้น โดยผ่านมาเกือบ 6 เดือนแล้ว ที่แม่อ้อยต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำล่าสุด ติ๋ม ทีวีพูล พันธิพา สอกุลชัย ได้ออกมาเปิดเผยชีวิตล่าสุดของแม่อ้อย ผ่านติ๊กต็อกของตัวเองว่าไปเยี่ยมอ้อย อ้อยก็คือคุณแม่ของพิงกี้ ซึ่งยังอยู่มาทัณฑสถานหญิงกลาง เป็นครั้งแรกที่ดิฉันเข้าไปเยี่ยมผู้ต้องขังแม่อ้อยก็ร้องไห้มาก ร้องไห้อย่างหนัก ผอม จากที่เขาเป็นคนรักสวยรักงามมาก จะเห็นว่าอ้อยจะแต่งหน้าทุกครั้งเลย ออกจากบ้านหรืออยู่ในบ้านก็จะแต่งหน้า แต่คราวนี้หน้าเขาไม่มีเครื่องสำอางเลย และพอเจอหน้าดิฉันก็ร้องไห้ การที่จะไปเยี่ยมผู้ต้องขังได้ เขาต้องอนุญาตว่าอยากจะเจอเราด้วย เขาก็ร้องไห้ ดีใจมากที่ได้เจอพี่ติ๋ม ที่ดิฉันไปเยี่ยมประมาณเดือนหนึ่งแล้ว เขาเล่าว่ามาอยู่ที่นี่ได้6 เดือนแล้ว ดิฉันยังคิดว่ามันเร็วมาก เพิ่งคิดว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าพิงกี้ประกันตัวไปด้วยวงเงิน 5 ล้านบาท ซึ่งเขาอยากให้ลูกออกไป เพราะว่าลูกเป็นคนดีมาก เป็นคนที่กตัญญูมากๆทำงานหนักมาตลอดชีวิต แต่จะต้องมาถูกกังขัง ไม่ได้ใช้ความสามารถ การที่เขาได้ออกไป จะได้ใช้ความสามารถเลี้ยงดูคนในครอบครัวหลายๆคน เพราะพิงกี้เป็นคนที่ทำมาหากิน เป็นคนดีและกตัญญูของเขา